ผมจะสอนให้ฟรีเลย ผมจะเปิดให้ทุกคนมาทำ process ผมจะสอนหมดทุกขั้นตอน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ทุกคนจะขายได้พิธีการจบแล้วนะนี่ผมจะพูดสไตล์ผมแล้วนะ เรียกผมเหมือนเดิมก็ได้บีง่ายดี เพราะพิธีการจบแล้วสำหรับคนที่ชำนาญอยู่แล้วเราก็ทบทวนกันสำหรับคนที่ปลูกใหม่นะขอให้ตั้งใจฟังพืชสารอาหารในดินเราให้ครบถ้วนปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับฮอร์โมนไล่มดแมลงต่างๆ ใช้ได้นะเกิดโรคราสนิมใบจุดราดำตัวนี้เราต้องสังเกตใบนะครับจะมีความเขียวนะสีอ่อนสีเข้มขึ้นอยู่การกรองแสงระวังเรื่องราสนิมใบโรคจุดใบด่างเพี้ยแป้งนะแมลงศัตรูพืชของกาแฟละใครคิดว่าผมพูดเร็วไปยกมือถามให้ผมทวนได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มอบรมเลยนะครับเนาะเริ่มแรกเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องการดูแล ต้นกาแฟก่อนนะครับเพื่อที่เราจะนำความรู้เนี่ยไปใช้ ในการผลิตเมล็ดกาแฟคุณภาพดีของเมืองปานของเรานะสองจะเป็นเรื่องของเครื่องแปรรูปมาใช้สำหรับคัดเมล็ดลีบเมล็ดเบาออกจากเมล็ดกาแฟคุณภาพดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยครับรอเลยครับ
เป็นการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับในการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาอบรมในวันนี้นะครับผมครับ ในนามของศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมเชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรนะครับ เดี๋ยวขอข้อสอบเลยขอสอบอันนี้ข้อสอบข้อสอบ ใครตอบผิดบ้างครับ แม่พันธุ์เคยตอบผิดบ้างไม่ลามไปเชียงรายนี่เชียงรายดังกว่าเชียงใหม่แล้วก็ ก็มาลำปางเนาะลำปางก็น่าจะปลูกพอๆกับเชียงใหม่นะถ้าดูเนาะน่าจะปีสองพันห้าร้อยไหมเกินห้าปีนะครับสังคมไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับตอนนี้ ที่ทราบกันอยู่เนาะ แรงงานภาคการเกษตรจะหายไปนะครับก็คือเราใช้แรงงานคนในการคัดเนาะก็คืออย่างเช่นพวกดี process กาแฟมาเสร็จอะกาแฟไม่ดี นี่กาแฟไม่ดีอ่ะเดี๋ยวดูดูไปครับจะได้รู้ว่าเราปลูกกาแฟมาเนี่ย เราจะทำยังไงให้กาแฟมันเป็นกาแฟที่ดีเนาะ
มีความชื้นแต่น้ำต้องไม่ท่วมขังเช่นอย่างเงี้ยอากาศชื้นดี ใส่แล้วให้เอาดินกบ ธาตุอาหารมันจะอยู่ในดินมันก็งามอาใบงามบ้างใบ กับลำต้นงาม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม